แรกของวันแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปเยือนเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับที่บรามอลเลน เกมในช่วงครึ่งแรกนะครับมีโอกาสทางฝั่งทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ลุ้นก่อนจากลูกนี้ลูกโหม่งของเฟรานตอเรสครับติดเซฟ จากแอรอนรัมสเดลนะครับลูกโหม่งที่เสาแรก ตรงตัวรัมสเดลก็ปัดทิ้งไม่ได้ก่อนที่แมนเชสเตอร์ซิตี้จะได้ลุ้นอีกครั้งนะครับ และกลายเป็นประตูขึ้นนำลูกนี้ของคนนี้ฮะ ไคลวอลเกอร์ หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ขึ้นนำจากวิงแบ็กฝั่งขวาของทีมไคลวอลเกอร์ นั่นเป็นสกอร์ในครึ่งเวลาแรกครับทางฝั่งทีมเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดมีโอกาสลุ้นเช่นเดียวกันนะครับ เป็นลูกยิงของจอห์นลุนสตรัมบอลมันข้ามคานออกไปจบเกมนะครับ หนึ่งประตูต่อศูนย์แมนเชสเตอร์ซิตี้บุกมาเก็บสามคะแนนสำคัญจากเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับ
ขอบคุณที่ติดตาม TNN ช่อง สิบหก นะครับ อย่าลืมกด Subscribe กันนะครับ เรายังมีคลิปวิดีโอให้ชมกันอีกเพียบ หรือว่าอยากจะชมสดๆครับ Facebook TNN Live นะครับ ถ้าจะให้สะดวกกว่านี้กดติดตามลิงก์ด้านล่างนี้เลยครับ